สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะบางท่านก็อาจจะเห็นแวบๆนะคะ ผ่านหน้าจอบ้างนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรถของพวกเราเองนะคะ จะเป็นนิสสันซันนี่ บี11 นะคะ คันนี้ก็อายุแบบเยอะแล้วนะคะ หลายสิบปีแล้วแหละนะคะ ถ้าท่านใดเป็นผู้ที่เล่นรถน่าจะทราบนะคะว่า B11 นะคะคือเป็นรุ่นที่ อนุรักษ์พอสมควรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสตาร์ทดูว่าใช้งานได้ไหมนะคะ ตอนนี้นะคะเนื่องจากอายุการใช้งานของเขาเนี่ยมันนานมากแล้วนะคะคาบูมันเสียนะคะ ของเดิมที่เป็นของรถยนต์คันนี้เลยเนี่ยมันเสีย ทีนี้พวกเราก็เลยมาใส่ในส่วนของคาบู เคเหลี่ยมนะคะ จะเป็นคาบูของมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างชาสตาร์ทให้ดูว่าการใช้งานนะคะ การใช้งานของเครื่องยนต์นี้ยังคงใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ ยังได้ไหมนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวติดตั้ง ในส่วนของเครื่องแป๊บนึงเดี๋ยวเติมน้ำมันใส่เข้าไปแล้วก็ชาร์จแบตแป๊บนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการชาร์จแบต เดี๋ยวอันนี้จะเป็นการ test แบบจำลองถังน้ำมันแบบชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างชาเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ลองสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ออกแล่นวิ่งถนนให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าไม่สะดวก
น้ำมันหมด น้ำมันหมดเดี๋ยวเติมมาตรงนี้เลย
นะ เพราะว่าน้ำมันอาจจะใช้เยอะกว่านั้นอ่ะ
เนี่ยเติมนี่เลย
เติมแบบถังจำลอง
อันนี้ใครจะใช้เบนซินก็ได้นะ อันนี้ใช้
E20 นะคะ
E10 เอาเท่าที่มีก่อนเนาะ
ตัวนี้เป็นคาบูอะไรนะคะช่างชา
เคเหลี่ยมปาก34ครับ
เป็นของมอไซค์เนาะ
ของ KR ครับ
KR นะคะ K เหลี่ยมปาก 34
แต่ปกติมัน คาบูมันจะใหญ่นะใช้คาบูมอไซค์ เดี๋ยวจะลองมาสตาร์ทดูอันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ
นะคะ
ชาร์จแบตก็สตาร์ทดูเลยครับ
ชาร์จแบตสดๆ นี่นะคะ แบบนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมาสตาร์ทดูครับ อันนี้ก็มีโช้คปกติโช้คก็ใช้ได้ปกตินะครับ
เดี๋ยวให้ช่างชาทำให้ดู
อันนี้เราใส่แบบ test เฉยๆนะครับไม่ได้ test ลองเครื่องดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะไปสตาร์ทดูนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างชาสตาร์ทนะคะ แน่
เนี่ย ติดแล้ว ติดแล้วเครื่องก็นิ่งมากนะครับเครื่อง นิ่งมากเลยเครื่องนิ่งปกติเลยครับเนี่ย ก็น้ำมันก็กินเหมือนมอไซค์นะครับ บางคนว่า ใช้แล้วมันเร่งได้ไหมเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะครับเดี๋ยวมาเร่งให้ดูกันเลย
<laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะช่างจ๋า
อันนี้คือว่า ถ้าเรา ปรับจูนอีกนิดหน่อยมันเป็นคาบูใหม่นะครับเนี่ย ปรับจูนเมื่อกี้ก็ลืมเอาโช้คลงเลยครับมันก็จะเสถียรกว่านี้นะครับอันนี้เป็นคาบู เราไม่ได้ปรับแต่งนมหนูอะไรเลยนะครับ
เป็นที่ซื้อมาแบบนี้เลยเนาะ
แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เครื่องก็ใช้ได้เปิดแอร์อะไรใช้ได้ปกติครับครับ
เดิมๆใช่ไหมคะนี่ช่างชานี่
ครับ
เดิมๆของตัวรถนะ
ถ้า ใครมีไอเดียที่ดีนะครับมีไปต่อยอดนะครับก็ สามารถที่จะขยับเบอร์นมหนูที่ใหญ่ขึ้นนะครับสกรู นมหนูอากาศนมหนูน้ำมันนะครับ ที่มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับก็จะ
ค่ะ
ปรับเอาความนุ่มนวลได้เลยนะครับเพราะว่ามันนิ่งอยู่แล้วเครื่อง
<laughs> ค่ะ
เนี่ยปกติผมก็ต้อง น้ำมันก็ต้องผ่านกรองตัวนี้นะครับ แล้วก็จากถังอันนี้ผมเอาแบบถังจำลองเผื่อ ปกติถ้าใครจะติดตั้งถังตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็ยิงเข้านะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้ปั๊มใช้อะไรเลยมันจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
โดยตรงเนาะ
หรือจะใช้ ไปกั้มก็ได้ ตัวก๊อกสุญญากาศครับ เอา ต่อสายไปกั้มเส้นหนึ่งแล้วก็สายน้ำมันเส้นหนึ่งนะครับ ถังน้ำมันเราไม่ต้องใส่ก็ได้ มันก็จะ ชิวๆสบายๆแล้วก็เบาด้วยโล่งเครื่องโล่งครับ แอร์อะไรก็เปิดได้ปกติครับเนี่ย
นี่นะคะก็
ไฟลงไฟเลี้ยวแต่อะไรก็
ได้หมดนะคะใช้ได้หมด
ไม่ เราไม่ได้ใช้นานแล้ว เนี่ยไม่ได้
<laughs> นี่ค่ะยังได้นี่ไฟเลี้ยวยังติดอยู่จ้า
แต่ไฟเลี้ยว ฝั่งขวา
ซ้ายขวา
ฝั่งนู้นไฟเบรก
ได้ปกติ
ไฟท้ายอะไรติดหมดนะครับ
ติดหมด
ไฟดัง
ก็วันนี้มานำเสนอเนาะว่า เนี่ยนะคะเรามีรถคันนี้อยู่คันหนึ่งนะคะนิสสันซันนี่ บี11 แล้วก็ จะเช็คดูตัวเครื่องแต่เนื่องจากว่าคาบูของเดิมที่เป็นรถยนต์คันนี้เนี่ยมันเสื่อมสภาพลงเนาะมันใหญ่เนาะ
เป็นคาบูที่ใหญ่ คาบูที่ใหญ่แล้วก็ เราแปลงเป็นคาบูเล็กของมอไซค์นะก็กิน
เราก็มาเทสด้วยว่าเราใช้คาบูมอไซค์มันใช้ได้ไหมเนาะ
กินเหมือนมอไซค์ปกติครับ
นี่
ก็
ประมาณนี้
เผื่อเป็นไอเดียเป็นแนวทางให้กับ หลายๆท่านนะครับคาบูนี่ก็ไม่ถึง
หลักร้อยเนาะ
ถ้าไปซื้อของมันเดิมๆนะครับมันก็จะประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 3-4,000 นะครับอันนี้สั่งมาใส่เองนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่างก็ติดตั้งอะไรเรียบร้อยก็เกินนั้นนะครับเกินนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าท่านใดติดตั้งเองไม่ได้มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะคะประมาณนี้
ใช่ ใช่ ถ้าเป็นช่างทำเองมันก็จะ
ลดค่าแรงไปเนาะ
ลดต้นทุนค่าแรงไปนะครับอันนี้ก็ ให้โชว์ให้ดูไม่ได้โชว์ไม่ได้อวดนะครับก็ให้ดู
ว่ามันสามารถที่จะมาเทสใช้งานได้จริงไหมอะไรประมาณนี้ตัวนี้เราก็ดัดแปลงด้วยเพิ่มเติมนะคะ
ว่า แบบนี้นะครับ ไม่ ต้องอะไรมากมายแค่
เนี่ยหมายถึงตรงนี้ค่ะเนี่ย ท่อ
ตรงนี้ก็คิดเองนะครับคิดดีไซน์ออกมาเองนะครับ
<laughs> นี่นะคะ
ก็วันนี้
ประมาณนี้นะคะ ก็ให้มาดูนะคะว่าเครื่องนะคะซันนี่ B11 นะคะ ที่เรามีก็ยังคงใช้งานได้นะคะ แล้วก็บุหงาจะชอบอนุรักษ์รถประมาณนี้ ถ้าท่านใดมีรถรุ่นประมาณนี้อยู่ในละแวกสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ อยากจะ
ขายรถ
ทำการขายรถนะคะ ขายรถออก
ติดต่อได้
สามารถที่จะทักแชทเข้ามาได้นะคะ ที่ Facebook บุหงาพาเพลินนะคะ คืออยากขายรถอนุรักษ์รุ่นประมาณนี้หรืออัพกว่านี้หรือเก่ากว่านี้นะคะ ก็ทักแชทมาได้บุหงาก็รับซื้อนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกท่านในทุกการติดตามนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ลาไปกับน้องซันนี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ